การดูลักษณะของไก่ชนไซง่อนที่นิยมนำมาเลี้ยงตามตำราการดูโหงวเฮ้งไก่ชนของคนเวียดนาม วิธีการดูลักษณะของไก่ไซง่อนที่สามารถนำมาเลี้ยงออกชนได้ตามตำราของคนเวียดนามมีลักษณะดังนี้ ลักษณะส่วนหัวและกะโหลกใหญ่หนา มีโหนกแก้มโดดเด่น หน้าดุ เชิด ท้าทาย พร้อมที่จะสู้หรือมีเรื่องได้ตลอดเวลา ลักษณะของลำตัวต้องมีรูปร่างโครงสร้างใหญ่ ผิวหนา หยาบ ผิวหนังแข็ง มีสีแดง เนื้อหนังหนาโดยเฉพาะบริเวณคอ ขนน้อยหรือไม่มีขน เนื่องจากสภาพอากาศในเวียดนามที่ร้อนเกือบทั้งปี จึงทำให้ขนของไก่ไม่ขึ้น ลักษณะจับเป็นไก่สองตอนจับยาว ขนาดน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานของไก่ไซง่อนจะอยู่ที่ 2.8 ถึง 5 กิโลกรัม ลักษณะขา เกล็ดขา ไก่ชนสายพันธุ์ไซง่อน เกล็ดขามักจะมีสองแถวปัดหรือแบบจระเข้ขบฟัน เรียงเป็นระเบียบ เป็นแถวสวยงามทั้งสองแข้ง เกล็ดที่เรียงแตกมากกว่า2แถว 3แถว หรือ4แถว จะเป็นเกล็ดที่หายาก หากไก่ตัวไหนเกล็ดที่เรียงกันมากกว่า2แถวขึ้นไป ถือว่าเป็นไก่เก่ง ตีหักตีนอนได้ ลักษณะของแข้งต้องเป็นสามเหลี่ยม ต้องเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมถือว่าดี ถ้าเป็นแข้งลักษณะกลมจะไม่นิยมนำมาเล่น ต้นขาต้องใหญ่เป็นมัด รูขุมขนกว้าง ลักษณะดวงตาของไก่ไซง่อนที่ดี ที่ถือว่าหายากที่สุด คือต้องมีลักษณะคล้ายกับดวงตาของกบ ถ้าเป็นไก่ชนบ้านเราจะเป็นลักษณะตาปลา แต่ของไก่ชนไซง่อนเวียดนามจะเป็นตากบ ลักษณะของปากต้องใหญ่และแข็งแรง ปากหนา ลักษณะขนหางต้องมีลักษณะใหญ่เหมือนใบพัด ตามตำรานักเล่นไก่จะไม่นิยมไก่ไซง่อนที่มีขาสีเหลือง เพราะเป็นไก่ที่มีลักษณะไม่ดี สีขาคล้ายกับน่องไก่แข้งกลม หรือเป็นลักษณะของไก่เนื้อที่ไว้บริโภค แม้ในสมัยก่อนไก่ลักษณะนี้จะไม่ได้เป็นที่ยอมรับ แต่ปัจจุบันก็ได้รับความนิยมจากนักเล่นไก่ชนในเวียดนามขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือการดูลักษณะไก่ชนไซง่อน ตามตำราการดูโหงวเฮ้งไก่ชนของคนเวียดนาม อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ